ครั้งแรกกับการนั่งแท็กซี่ของจีนนะครับ นี่
ตีตี้
โชเฟอร์ของเรานะ แอปอะไรนะ
ตีตี้
ตีตี้นะบริการดีถูกนะแล้วก็ เชื่อใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเพราะว่าจ่ายผ่าน
ความจริงไม่น่าจะ
ผ่านบัตรผ่านแอปไปเลยนะครับเราไม่ได้จ่ายที่คนขับนะ นี่ เนี่ยนั่งมาประมาณ
จะได้คุยได้
ประมาณกี่กิโลแม่
ฮะ
นั่งมากี่กิโลนะ
อ่า จำไม่ได้เจ็ดโลมั้ง
ประมาณ เจ็ดแปด กิโลอ่ะอยู่ที่ประมาณ
แอร์เดี๋ยวเปิดเลย
เอ่อหกสิบกว่าบาท สะดวกนะ เดี๋ยวนี้เราไปลุย
ได้ของ
รถไฟใต้ดินด้วยครับ
อ๋อ
六百米后，
ที่นี่รถไฟฟ้าจะเป็นทะเบียนสี
第二个红绿灯向右前方行驶，
สีเขียวถ้ารถสันดาปจะเป็นทะเบียนสีฟ้าเห็นไหม
绿灯直行。
ถ้าเป็นทะเบียนรถสันดาปจะเป็นสีฟ้า นะถ้าเป็นทะเบียนรถไฟฟ้าจะเป็นสีเขียว จริงเขาล้ำจริง ยี่สิบกิโลหกสิบบาทนะรอบนี้นะ อลังการมากนะถ้าที่จีนนะ
一公里后，请沿左侧道路继续行驶。
และที่นี่นะ <laughs> ขอโทษนะครับไม่เปิดแอร์นะ ข้างในนี้ไม่เปิดแอร์นะ ในรถจะไม่ชอบแอร์นะครับ เพราะอากาศเย็นอยู่แล้ว บ้านเมืองเขาใหญ่โตมโหฬารจริง นี่ ลำจีน
ไม่อยากเต้นแล้ว
ไป
เออทำไมอันนี้เขาถึงใช้ไม่ได้มันโดนน้ำใช่ไหมครับ
เรากำลังจะไป อ่ะเกิดเหตุแล้วเกิดเหตุขึ้นแป๊บนึง ร้านหนังสือที่รีวิวกัน ปิดตัวลงแล้วนะครับ อดนะครับ
ดูดิยังไม่นี่เลย
ใช่ไหมใช่ไป ห้องน้ำก็ลึกลับมากแล้วก็ที่จีนตอนนี้ก็ไม่ได้แบบก็จะมีบางมุมนะครับที่ มันเหมือนธุรกิจซบเซาครับอย่างตึกที่ผมอยู่เนี่ย ซบเซาแล้วนะครับที่ร้านหนังสือเปิดอยู่นะครับ
คุณพูดภาษาอังกฤษ
มาดามเจอคนพูดภาษาอังกฤษได้แล้วหนึ่งคนแต่เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้น
คุณอย่างน้อยนะที่เจอคุณพูดภาษาอังกฤษ
ไปก่อน อากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ แป๊บนึงนะ ยี่สิบองศา
ญี่ปุ่น
อุ่นๆอุ่นๆนะครับถนน คือถนนที่ที่ที่จีนเนี่ย ต้องระวังให้ดีทั้งทั้งบนทางเท้าแล้วก็ถนนข้างล่างเพราะว่า เวลาเป็นรถไฟฟ้ามันจะไม่มีเสียงแล้วเขาขับข้างบนทางเท้าด้วยต้องระวังครับ
แล้วก็
หูตาต้องไว
ก็ส่วนมากมีแต่รถไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่
ดูสิ
ใช่
บางอันก็เป็นรถสันดาป แต่ถ้าเขาจะขี่รถสันดาปที่ก็ขี่คันแบบ
ไป เมื่อกี้ร้านหนังสือที่ เอ่อใหญ่ที่สุดในฉงชิ่งนะที่เป็น
随后走左侧车道向左前方行驶。
กระแสกำลังมาตอนนี้ปิดตัวไปแล้วนะครับ ก็น่าปิดหรอกเพราะว่าตึกมันร้างมากเลยนะ
一处有连续违法拍照。
แล้วก็ ตอนนี้ก็จะไปที่ไหนนะคุณถนนคนเดินใช่ไหม
อ่าใช่
ถนนคนเดินชื่ออะไรนะ
ซื้อปลาที
ซือปาทีนะฮะ ก็ บันเทิงดีเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงตอนนี้เจอรถไฟฟ้าคันนี้นะราคาที่จีนนะ ห้าแสน ห้าแสนบาท คันนี้นะห้าแสน ถูกมาก มาถึงเมืองเก่าใช่ป่ะชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ ย่านถนนคนเดินสือปาที
อ๋อ นี่ก็เป็นเมืองเก่านะดูดิ
อ่าเราต้องมาที่นี่แล้วมั้งเนี่ย
คนจีนเองก็เที่ยวกันเองนะครับตรงนี้
ทำไมพรุ่งนี้เราต้องมาอีกแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มาลูก
คนละที่
ไป ลุย ตามกับพ่อมานะครับเราเพิ่งมาถึงตลาดเก่าอ่ะ
เอาไหม
ถนนคนเดินมี มีของกินเยอะแยะมากมายจะกินข้าวก่อนมากหรือว่า
เนี่ยอยู่ในนี้ทั้งวันแหละ
เอาไป
พ่อกินไหมที่พ่อ
เพิ่งอิ่มอ่ะ ยังอิ่มอยู่เลย
พ่อกินไหม
ไป ไม่เอาพ่อไม่กินยังไม่กินเพราะอันนี้มันมีกินทั่วไปหลวงเราจะหาของที่แม่เคยกิน ใช่ เขามีความเชื่อนะว่าบ่อคุกกลางหมู่บ้านเนี่ยนะได้ไปล้างหน้าล้างมือนะปัดเป่าสิ่งสกปรกชั่วร้ายนะ นะครับนะก็ทำให้ เอ่อ โชคดีนะเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ไปได้ตีไปได้ตีลุย ไปดูไป เดินไปสิไม่เดินเขาจะหลบเธอหรอ อ่าลุย คืออะไร
บอกบอกว่า ล้างมือจากบอกว่า
ปรากฏว่านี่คือบ่อบ่อน้ำพักน้ำทิ้ง มีปลาด้วยในนี้นะ
สุดยอด
ไม่ใช่
ไม่ล้างอะไม่ล้างดีกว่า
ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
โดนบ่อนะครูผิด
เมืองจีนโบราณนะครับนะเป็นชุมชนหมู่บ้านจีน ไปเรื่อยนะครับ นะจะเป็นชุมชนหมู่บ้านจีนก็จะนี้ก็จะเหมือนกับ ร้านขายแฟเครื่องแฟชั่นนะครับนะพวกกำไลข้อมือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับอะไรที่เกี่ยวกับแฟชั่นน่ะ ที่นี่เลยนะครับถนนคนเดินที่นี่นะ ไปนะครับ อ๋อเขามีตีกลองเว้ย ไปดู แหม เรายอมไม่ได้ เรายอมไม่ได้ เอ้ย
ลุงโคตรโหด ลุงโหดเกิน ผมมือ
โน
เขาไหน
โน เราไม่ยอมให้ใคร
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เข้าไปใกล้พี่ตัง
ไม่รู้จักหนูไม่รู้จัก อันนี้ใครไม่รู้หนูไม่รู้จัก
แค่นี้พอจบ
แต่พอแค่นี้พอพอเหอะจริงๆ
เราถ่ายเฉยๆเราไม่รู้จัก
แล้วได้แล้ว นี่นี่เราสั่งอันนี้ไปนี่อะไร สั่งอันนี้ไปนี่ ราคาสิบหยวนนะห้าสิบบาท ร้านเป็ดในตำนานละเข้าไปดูกัน ร้านนี้ถักขายแต่อุปกรณ์หรืออะไหล่ของเป็ดหมดเลยนะ นะครับ ร้อยยี่สิบเก้าหยวน หนึ่งตัว ราคาเท่าไหร่ แดกกระต่ายอะไรเย็นนี้ ร้อยยี่สิบเก้าหยวนหนึ่งสองเก้า ตัวละห้าร้อยกว่าบาท
ทำไมเขาไม่ขายหัวด้วย
ก็มันดูไม่น่ากินไง
ต่ายยังกินอ่ะ
อันนี้หมาล่า อันนี้ก็ต้องเอาไปทอดนะ
这边有试吃的，ก็มี
อันนี้ชิมได้เธอลองชิมไหม
ไม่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 
ชิมเลย
ไม่ชิม
หยิบ
ไม่ต้องไม่กินไม่กินเนื้อไม่กิน อืมไก่ไปกิน
อืม เหมือนไก่ อันนี้โอ้ย อุ้ยเผ็ดใช่ไหม
นี่อะไรอ่ะ What is this?
อันนี้เป็น
หัว
เธอชิมดิ อันนี้ไม่เผ็ด
ไม่เอาไม่เอาอย่า
มาเนี่ยลูก
แม่กับน้องหาเราไม่เจอหรอก
แต่จามบุรี โหยอะไรเรียกว่านะ
ร้านใหญ่มากมีชิมน้ำด้วยไปพ่อ
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนดิ นี่ชา นี่จะเป็นมุมของชานะครับชาต่างๆเฮ้ยชาน่าซื้อ
มีตัวหนูเหลือห้าสิบสองหยวน
ฮะ นี่แค่หูนะหามานานแล้ว
Let's go.
อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงโซนดีแล้วนะตอนนี้เป็นที่ถนนคนเดินนะครับโซนดี ไปต่อ
ถ่ายถ่ายหนูถ่ายหนูด้วย
ว่า
นี่พ่อเราอยู่ปากทางเข้าพอดีเลย
เต็มถนนเลยแต่แม่งมีแต่แสบๆนะดูแล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อน
ดูหมาดิแม่
เดินไปเรื่อยก่อนได้ไหมเจอร้านที่ดีที่สุดอยากกินร้านไหนก็ร้านนั้นแหละ
ก็ร้านนี้นี่แหละ
ได้นะ หกสิบเอ็ดหยวนอ๋อ
อ๋อรวมกันทั้งหมดเออเนี่ย
นี่เขาคิดราคาให้เรามาเลยนะ
เชี่ยเชี่ย
แพงสุดยี่สิบหยวน
ใครมีสิบเอ็ดมั่งเอามาใครมีสิบเอ็ดหยวนมั่งหนูจ่ายให้
ไม่เป็นไร หกสิบเอ็ดหยวน ก็ได้เหรอวะ
สามร้อยห้าบาท
เออ ไม่ถึงเนี่ยร้อยหยวนเท่าไหร่
ก็หกสิบหกห้าสามสิบก็สามร้อยกว่าบาท
ห้าสิบบาท
พี่ดังกระตุกกินเลยเหรอ แล้วคนอื่นจะกินไง
ไปก็ สนุกดีครับ แล้วมาดูว่าสั่งตรงตรงตรงกับที่ใจตัวเองต้องการไหม
ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่ายให้
ราคาแต่ละหยวนนะอันนี้สิบแปดหยวนนะมันก็มีก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวอันนี้ยี่สิบอ่ะน่าจะเป็นของพี่ตังเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ยี่สิบหยวน
ยี่สิบหยวนเหรอรู้จ่ายเองไหม
ใช่ ไม่เป็นไรอันนี้แปดหยวนของของคุณพ่อเป็นเกี๊ยว ใช่เกี๊ยวไม่เผ็ดก็กูกลัวเผ็ดแล้วเกินยอม กินคือเขาต้องเข้าใจว่าพริกหม่าล่ามันมีมันมีความเผ็ดและความแสบมากแต่ มันไม่นัวพริกของไทยเราอ่ะมันมันเผ็ดมันนัวแต่มันไม่แสบ กระเพาะกูเกิดมาเพื่อพริกของเรา
ถูกใจแม่
อันนี้สั่งอะไรคะ สั่งอะไร
ถูกใจแม่
ถูกใจ ถูกใจหนูด้วย
ถูกใจไหม
ถูกใจหนูด้วย
อาหาร
อาหารเผ็ด
รู้แล้ว
ดู
เดี๋ยวแม่ เราจะกินหม่าล่า เราต้องอันนี้แป๊บนึงนะพ่อถ่ายก่อน ถ่ายถ่ายถ่ายอย่าเพิ่ง
อ่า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 
เราต้อง เราจะกินหม่าล่า เราต้องติดนี่
อ๋อที่หัวที่หัวแครอทอ่ะ
เดี๋ยวแครอทเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่า
โอ้ยมีเปลี่ยนร่างด้วย
เปลี่ยนเปลี่ยน กินหม่าล่าต้องใส่พริก เหมือนอะไรเอ่ยเหมือนอะไร
อ๋อมีไวน์ด้วย
มาแม่หนูให้ติ๊บ
ไม่
เหมือน
ดูแล
ต้องเก็บไว้ครับ
อะไรพ่อ
ทัวร์ทัวร์ดีๆหนึ่งหยวน
เหมือน เหมือนกาคาบพริก พูดดิกาดิกากา
ก้าก้า
ไอตัวเล็กกินหมาล่าเผ็ดด้วยโหย
ยังไม่เผ็ด
อันนี้ของแม่
คุณแม่กินหมี่เหลืองแห้ง
อันนี้คืออะไรเนี่ยเนื้อเป็ดเหรอ
อันนี้ลูกชายหมี่เหลืองน้ำ
เนื้อเป็ดใช่
อันนี้พ่อเกี๊ยวครับ
เส้นบ้านเขาไม่เหมือนเส้นบ้านเราแล้วเนี่ย
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
บ้านเราใหญ่กว่า
คำโตๆไม่เผ็ด
อ่ะลองเนี้ย อืม
อืมโอ้อยู่นะคุณ
นี่เราลงมาจากนู่นนะประมาณสี่ห้าชั้นนะ ลงมาถึงนี่นะครับ นี่ตอนนี้เรามาวันนี้วันวัน free day นะเรามาเดิน แบบ local นะเดินเดี๋ยวเราจะข้ามไปข้ามถนนไปฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้นนะครับ ไปเดินเล่นกันเนาะ นี่วันนี้ลูกสาวอนุญาตให้จูงมือหนึ่งวันนะ
พ่อเหรอ
เดี๋ยวโตขึ้นนะรู้เรื่องจูงมือคนอื่นแล้วแม่งรู้เรื่อง ไปหนุนเดี๋ยวเราข้ามทางม้าลายตรงนี้นะครับ มากับพ่อ เดี๋ยวพ่อจะพาไปเองนู่นเดี๋ยวจะลงไปนู่น ไปกับพ่อกับ local อย่างเงี้ยครับ
แม่น้ำอะไร
แม่น้ำเจียงซีเกียง นี่
จังจีเจีย
ไปเดี๋ยวลงไปมาถึงแล้ว คือที่นี่ดีมากเลยนะ
เปิดไหม
อยากวิ่งไหมพ่อ
ตู้หนู
หนูถอดรองเท้าให้
ไม่เปิดไม่เปิดลูก
เปิดไหม
เอาเปล่า
ประชากรที่นี่นะ มีที่ออกกำลังกายนู่นยาวเลยนะเนี่ยรอบยาวไปถึงนู่นในสายวิ่งนะ จบเลยวิ่งรอบเดียวจบเลย นะครับ แล้วพื้นทำดีด้วยนะพื้นเป็นพื้นแบบยางสนามลูกวิ่งเลยนะ เด็กๆก็จะ
เด็กพ่อมา
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานเล่นนะครับนู่นเดี๋ยวเราไปตรงนู้นที่เขา local นะ
อุ้ยนั่นเรือแล้วเรือคนตายเหรอ
หูพ่อดูน้ำดิคะ
ไป
แรงมาก
เดี๋ยวเราไปลุยกันตรงนู้น
น้ำแรง
เข้าทางลูก เข้าทางลูกผมเลยนะเจอหินที่สวยมาเที่ยวมาเที่ยวกับพ่อเนี่ย local แบบนี้แหละครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าลูกได้อะไรมั่ง ไม่ต้องกังวลนะครับมากับพ่อนะครับ local สุดๆนะ มาดูคุณลุงตกปลานู่นครับ เสียเสีย คุณลุงตกปลาเออนี่ฮะ
อันนี้เอา
นู่น
ตายแล้วเจ๊เชี่ย
จะตกปลาโดยรอบนะเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นใช่ปะ
งงเลย ก็มองเลยว่า
ไม่เป็นไรหรอกเขามองเห็นเดี๋ยวทำอะไรไม่ได้หรอก
เชี่ยเชี่ย
เราก็พอต่อยมวยเป็นอยู่บ้าง
อะไรอ่ะเชี่ยเชี่ย
เราไม่รู้ว่าพ่อผิดเหรอ
ไม่ไม่ผิดไม่ผิดไม่ไม่หนูแค่จะบอกว่า
ทีนี้พามาดูเกี๊ยวสดๆ แต่เราต้องซื้อไปต้มเองใช่ไหม
อากาศนะคะคุณไม่ผิดนะ
ก็เดี๋ยวกินมื้อเย็นเลยไง
หนูอยากเข้าฝั่งนู้นอ่ะพ่อ
ไป โอเคตรงนี้คือ ตรงนี้คืออาหาร
อุ้ยแกงกะหรี่
เอาแล้ว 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 มีไข่นกกระทาด้วยเอาแล้ว
โอ้
เท่าไหร่
ห้าสิบแปดหยวนสามกิโล
ไม่เราเราซื้อได้นี้อ่ะอันนี้กี่หยวนอ่ะ
เขาใส่น้ำเพิ่มน้ำหนัก
อันนี้กี่หยวนอ่ะ
โอ้ นี่เขาใส่น้ำเพิ่มน้ำหนักนะ
ใช่หยวน
แล้วพ่อ พูดเลย
จัดแล้วจัดให้เมียแล้วยี่สิบห้าหยวน
可以免费品尝啊！
สวัสดีครับ สวัสดีครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
มากินเสี่ยหลงเปา
บ้านนี้แล้วก็ไม่กินบนห้องปะเนี่ย เกรงใจน้อง
มันไม่ใช่เสี่ยหลงเปาอ่ะมันไม่มีน้ำอ่ะ
ลองดูดิ
ก็ต้องกินก่อนต้องกัดเอ้ยเออ
เนี่ยเขามีคนกัดแล้ว พ่อมีคนมีคนกัดไว้แล้ว
ไม่ใช่
เนี่ยมันไม่ใช่
เสี่ยหลงเป้ามีสองแบบลูกเสี่ยหลงเป้าแบบว่าแบบ เสี่ยหลงเป้าแบบ เอ่อโอ้ยไม่
ไม่นั่ง
เอาตัวเองก็เมื่อย
เสี่ยหลงเป้าแบบอุ้ย แบบมันเขาดึงมาแล้วมันติดกันไงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่เสี่ยหลงเป้าแบบที่เป็นเป็นเกี๊ยวซ่ามันจะแบบ
มีถ้วยให้ไหมขอถ้วยหน่อย
เนี่ย
อ๋อดิ
ชื่อดังด้วยเห็นเปล่า เนี่ยมีโดดดู
โอ๊ยร้อน
ไว้จ่ายตังค์เถอะ
โอ้
อ๋อรอรอ
จ่ายตังค์ยัง
ตัวเฉาเฉ
เอาตะเกียบไป
ยังไม่ได้กินมาม่าเอ้ยหนูมีมาม่าที่ห้องแล้วไม่ต้องแล้ว
แม่ อันนี้เอาตะเกียบไปไว้สำหรับมาม่า
เอ่อ this one
อันนี้อันนี้ของหนู
เออตะกี้กลับมาด้วยสำหรับมาม่าคืนนี้
อ่ะเอาไปของเธอ
เออ
อันนี้สำหรับกิน
สำหรับมาม่าคืนนี้
เดี๋ยวไปซื้อมาม่า
เอาอะไรป่ะแม่
ไม่เอาแล้ว
ขอถ้วยได้ไหม
ทำไมล่ะ
ก็อยาก
ฉืออีฉืออีสิบเอ็ด สิบเอ็ดหยวง
อะไรอ่ะ
ฉืออีสิบเอ็ดหยวง
โอเค
ตัวเฉาเฉยพ่อต้องถามเขาสิพ่อ มีนมให้ด้วย
ไม่มี
นมแพ้เหรอ
นมโยเกิร์ต เผื่อแม่ชอบเอาไว้ เอาไว้ที่ตอนนี้แม่ลองชิมสิคะ
รู้สึกปวดเท้า
เสียใจ อี
ห้าสิบเอ็ดบาท
คล้ายๆกัน
我这个地方。
充糖聚财富收款十一元。
小楼嘛，这个地方。
เห็นหน้าวันนี้แล้วปวด
ซุบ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  โอ้
ยูฮาร์ดแย่
มันก็แบบมันเป็นไส้
เพื่อนรัก
ไส้แบบ
ตอนนี้
เราเห็นภาพไม่ได้ใช่ไหม เจียวหลงเปา เก้าลูก เว้ยแปดลูกเก้าหยวน สี่สิบกว่าบาท โคตรถูกเลยถูกกว่าเซเว่นลูกนึง ซื้อซาเปาเซเว่นลูกนึงสี่สิบกว่าบาทซื้อนี่ได้เก้าลูกแล้วอร่อยด้วย โอ้โหลง
ซุบ
อืม
ไป
จบเลย
ไป
ผักดอง
สองสาม
กินปีกไก่นะเมื่อวานนะ สั่งออนไลน์ คือชีวิตที่เนี่ยบอกเลยว่า วัตถุนะวัตถุเทคโนโลยีอ่ะโคตรล้ำสมัยบอกเลยที่จีนเนี่ย แต่บุคคลอ่ะผมว่ายังว่ะ ทั้งขากถุยข้างทางสูบบุหรี่ไม่มีไม่เป็นที่เป็นทางแล้วก็ทิ้งขี้บุหรี่ไม่เป็นที่เป็นทางนะ ตามนี้นะรีวิวให้แล้วนะ ประเทศจีนนะ เกี่ยวกับวัตถุนะเทคโนโลยีนะผมยอมรับเลยแม่งโคตรเจริญเลยเจริญมากๆนะ แต่เกี่ยวกับบุคคลนะ ผมว่าแม่งยังว่ะ ตามนี้นะ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เมียอยากกินแต่ว่า ฟีลลิ่งเบื่อแล้วไปนั่งกินในร้านเบื่อมากเลยอะแบบ แล้วหมาล่าผมเองอะเป็นคนแบบกินหมาล่าเผ็ดแบบนั้นไม่ได้แล้วอะมันปวดท้องอะก็เลย เมียอยากกินก็เลยลองลองสตรีทฟู้ดข้างทางแล้วซื้อมากินที่บะที่โรงแรมนะ นี่คือสตรีทฟู้ดข้างทางหมดเลยนะ ดู เราลองดูเป็นไง
อ่านว่าอะไร บกคง
อร่อย
เอาเพราะอะไร
เค้กจีนอร่อย อันนี้พรีเมียมนะ เพราะว่ามันอยู่ในห้าง
หนึบหนึบอ่ะ
อันนี้โยเกิร์ตอะ
อร่อย
โยเกิร์ตอะโคตรอร่อยโคตรดีนมที่จีนโคตรดี ดีเลยอะ ดีกว่านมไทยเยอะ
ต้องกินทุกมื้อ
นมไทยทั้งเหี่ยวเอ้ยไม่ใช่ มีอยู่ไม่ไม่หลากหลาย
หนึบหนึบอ่ะ
อันนี้อร่อย
เหรอ ลองดูด้วย
เยี่ยม
แล้วก็อันนี้นะคะ
นี่อันนี้ลองนี่อ่ะ
อะไรแล้วก็นมไทยนะครับ
นมไทยมีไม่มีมีมีเอ่อ texture texture แบบเดียว
ขอขออันแรกก่อนอันแรกอ่ะที่พ่อพูดแรกมันเกี่ยว
เดี๋ยว
อืม
ดูไส้ข้างในหน่อย
อร่อย
ชีส เฮ้ยมาแล้ว
อร่อยอร่อย อร่อยหมดเลย น้ำหนักขึ้นด้วยเนี่ยเนี่ย แป้งทุกมื้อล้วนๆมันเยิ้มๆอาหารจีน
อืม
สวัสดีวันเช้าสุดท้ายนะครับที่จะอยู่ที่ฉงชิ่งเนี่ย ก็อาหารก็เหมือนเดิมครับ เริ่มไม่เขาเรียกอะไรเริ่มไม่ ไม่ว้าวแล้ว <laughs> มันเต็ม มันเต็มมันเต็ม เต็มแน่นกับความมันนะแล้วก็แป้งแล้วนะครับ ก็นี่ คือรู้สึก อาจจะเป็น ความไม่เคยชินของเราคนไทยนะครับ โอเค สวัสดีมื้อเช้าที่ฉงชิ่งนะครับอันนี้ วันสุดท้ายที่จะอยู่ที่จีนแล้วนะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะกลับสู่ประเทศไทยบ้านเกิดมาตภูมิของเราละ อ่ะ นี่ลูกสาวกับ เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวแล้วกันบ้านเราเรียกก๋วยเตี๋ยว นี่คุณแม่
คุณแม่กินอะไรคะเนี่ย ดูจัดเต็มกว่าคุณพ่ออีกนะคะ
โอ้โหแค่นี้เอง
แค่นี้โอ้โห
โยเกิร์ตอร่อยที่นี่โยเกิร์ตโอเคเลย
อร่อยมากนะ
แต่ยำอันเนี้ยอันเนี้ยวันอันเนี้ยได้อยู่อันเนี้ยวันเนี้ย
เหรอ
ใช่ ยำหัวหมูอ่ะหูหมู โอเค
อืม
อันนี้อร่อยโยเกิร์ตนะครับ
อร่อย
อ่า
เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปไหนบ้างคุณแม่
ไป วัดเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ไป
แล้วตึกสอนตึก
ตึกซ้อนตึก
ตึก
อืม
แล้วก็ไปอาร์ตแกลเลอรี่ที่เป็นตึกตะเกียบ
อืม
แล้วก็
ไปช้อปปิ้ง
อิสระอิสระกินข้าวกลางวันแล้วก็ไปช้อปปิ้งค่ะ
คือเมื่อวาน
ประมาณประมาณ
คือเมื่อวานเนี่ยวัน free day เราก็ไปแบบ local เลยอ่ะกินข้างทางเดินเล่นแบบชาวบ้านเดินเล่นกันอ่ะ เออเออมันก็ดีนะได้เห็นอะไรใหม่ๆโอเคเข้าวัดเสร็จแล้วโอ้เมื่อกี้ลืมถ่ายวัด
อันไหนแม่บอกไม่มีกินข้าวกลางวัน
เมื่อกี้เราไปวัดมาเราลืมถ่ายนะ ผมลืมถ่ายแต่ว่าก็ไม่แตกต่างก็เป็นวัดวัดจีนแหละนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยว มามาดูสวนสาธารณะ นี่ ทางยางเนี่ยเห็นไหมเป็นยางแบบ ยางเลยอะยางเม็ดยางแบบลู่วิ่งอะเดินได้ยาววิ่งไปวิ่งมานะสบายเลยนะด้านล่างด้วยนู่น คือริมแม่น้ำอะก็จะเป็นที่สำหรับออกกำลังกายเลยนะ นู่นนะครับ คือผังเมืองก็บอกเลยว่าทำได้ดีมากนะเพราะว่า รัฐบาลจีนออกแบบมาให้มีกำแพงที่ริมน้ำเนี่ยยาวเกือบตลอดทั้งเส้นเลยนะเพื่อป้องกันดินทรุดใช่ป่ะแล้วก็ขอบเขตการขยายอาณาเขตของชุมชนให้ชัดเจนนะถัดจากนั้นถัดจากต้นไม้เขียวๆมาจะไม่มีบ้านใครเลยนะห้ามมีบ้านคนเด็ดขาด นะครับจะเป็นที่สวนสาธารณะหมดเลยนะถ้ามีบ้านคนเด็ดขาดนะครับ โอ้ดูสะพานนี่เขายิงจริงจังมากใหญ่มากนะ ดูดิข้างล่างเป็นลู่วิ่งหมดเลยอะยาวเลย เหมาไถเออนี่เหล้าเหมาไถเห็นไหมเนี่ยเหล้าที่ดีสุดในโลกนะ ที่ขวดขาวๆของคนจีนอ่ะขวดขาวๆอ่ะนะครับน่ะเห็นไหมชี้ดูนู่น นะเหมาไถนะครับนู่นขวดละสองพันกว่าบาท ถือว่าเป็นเหล้าประจำชาติจีนนะแล้วก็ถือว่าเป็นเหล้าที่ดีที่สุดในโลก นะครับ โน่น เห็นปะครับขวดอย่างนี้ เนี่ยขวดแบบเนี้ยนะครับ ที่สุดใน ใน สนามกีฬาหรือสวนสาธารณะของประเทศจีนก็คือ มีที่เขี่ยบุหรี่ทุกที่ นั่นหมายความว่าสวนสาธารณะที่จีนไม่ใช่เขตปลอดบุหรี่ เพราะที่นี่ อนุญาตให้สูบบุหรี่ได้ทุกที่ ตามสบายเลย นะครับนะ ตึก ตึกตึกที่มันอัศจรรย์ก็คืออัศจรรย์ไงไม่รู้นะแต่เขาไปขนาดแต่ เราโผล่ชั้นสูงสุดแต่เขาไปโผล่ชั้นสิบสองยี่สิบสองอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันนะไป ดอกมะลิก็ขายกันได้อ่ะ อันนี้คือห้ามกินเลยนะ มันดองดองอันตรายมากนะ อันนี้อย่าซื้อกินนะ ห้าม
พ่อพ่อ บอกบอกเขาดิว่าอยากกิน
นะ บอกแล้วเขาบอกแล้วเนี่ยห้ามกินสีส้มๆเมื่อกี้ห้ามกินตอนนี้เราอยู่บนตึกแล้วนะ
บอกบอกบอกคนดู
ตึกที่อยู่ ตึกที่อยู่ชั้นสูงๆอ่ะแล้วมองลงไป เออนั่นแหละตึกนั่นแหละงงอยู่
หรือต้นตึก
ตึกซ้อนตึกเออ
เครียดเครียดกับพ่อ
ถ่ายรูปหน่อย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ย่านจางฟังเป่ย
คืออะไร
โดยส่วนมากแล้วนักท่องเที่ยวจะมาที่นี่กันทุกคน เพราะว่าที่นี่คือแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดค่ะ
เนี่ยคือตอนนี้ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยคือจุดศูนย์กลางของ ของ
ของจีน
การการช้อปปิ้งอ่ะ
อ่าใช่
ซ้ายก็เดินได้ขวาคือรอบๆเนี่ยคือห้างหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะละลายซับ
ปัญหาเดียวคือ มึงมีเงินหรือเปล่า
ตา <laughs> ใช่
ไป ตอนนี้อยู่ที่อัลต้าที่ประเทศจีนนะแล้วก็ ตอนนี้ ของเยอะมากๆนะตัวจริงอัลต้า มาดูว่าเพื่อจะได้ไป นำเข้าไปขายที่เมืองไทยนะ ตัวนี้น่าสนใจ
กินข้าวก่อนน้องยิม
北京时间十二点整。
หาข้าวกินได้
ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกา มื้อสุดท้ายที่ฉงชิ่ง อันนี้เรามากินกันเองใช่ไหม ปัญหาการสั่ง
ฮะ
การสั่งอาหารไม่มีเลยสั่งง่ายๆ
<laughs> ภาษามือ
เปิด Google ดูเลย
เออ
อยากกินอะไรจิ้มใน Google
เอ็มเอ็มเอ็ม
แล้วพ่อค้าที่นี่เขาใส่พระด้วย พระไทย
คือเขาเจอเขาเจอจะบอกว่าเขาเจอคนไทยเยอะเขาเข้าใจ
นี่ก็คนไทยข้างหลังเราก็คนไทย
อ่าคนไทยใช่ เจอคนไทยเยอะเพราะฉะนั้น ไม่ยากถ้าจะมาเมืองจีน
มันเดินห้างสรรพสินค้าที่จีนนะ เดินกับลูกสาว นางนำนางนำ
อุ้ยเล็บต่อ
บอกว่าเลี้ยงลูกสาวอ่ะ จะบอกให้มีลูกสาวอ่ะโคตรเปลืองอ่ะ
อ้าว
โคตรเปลืองอ่ะกูเคยฟังประโยคนี้มาหลายรอบแล้วแต่เพิ่งเจอกับตัวเองอ่ะ เอาจริง
เราจะขึ้นลิฟต์กันเลยค่ะ ไม่ใช่ลิฟต์บันไดเลื่อน
มางี้
เขาเรียกว่าอะไรน้ำบันไดเลื่อนไหมคะพ่อ
ใช่ สนามบินแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไทยแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เกรดนะแล้วก็ จะต้อง
เอาแบงค์มาจากกระเป๋าเลย
ลงเครื่องที่ไทยเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ
你好，
มีอะไรจะพูดไหม
红亚是，莫不是。
นี่กินลังทองนะคะ หิวหิวหิว คุณพ่อมีอะไรจะพูดไหมคะ อืม บ๊ายบาย
จบทริปนะครับฉงชิ่งกำลังจะ กลับไปสู่ดอนเมือง นะ
ทำงานต่อ
ทำงานต่อมีหา passion ได้ละทำงานเก็บเงิน แล้วทริปหน้าเดี๋ยวไปต่อ แต่ถึงไทยแล้วก็ไม่ต้องพูดแล้วเนาะเรารู้จักประเทศไทยอยู่แล้ว
เออ
โอเค
บ๊ายบาย
เช้ามันไม่ค่อยมีอะไรอร่อย
นี่เนาะ มีเพื่อนเมาส์ฝั่งนู้น